คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวเลขที่ให้ไปเป็นการคำนวณตามสูตร ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ
ขอให้รวยโชคมา เฮงเฮงปังปัง เงินทองไหลมาเทมา เลขใดที่ซื้อเอาไว้ก็ให้สมปรารถนา ถูกหวยร่ำรวยรวยรวย ใครที่ดูช่องแนนนี่จัดให้ ขอให้ถูกหวยด้วยกันทั่วหน้า ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะ ถูกหวยรับเงินทุกคน ทุกคน โอ้ รัก FC ทุกคน ขอให้รวยรวยรวย ขอให้รวยโชคมา เฮงเฮงปังปัง เงินทองไหลมาเทมา เลขใดที่ซื้อเอาไว้ก็ให้สมปรารถนา ถูกหวยร่ำรวยรวยรวย ใครที่ดูช่องแนนนี่จัดให้ ขอให้ถูกหวยด้วยกันทั่วหน้า ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะ ถูกหวยรับเงินทุกคน ทุกคน โอ้ รัก FC ทุกคน ขอให้รวยรวยรวย